เงินจ้าเงินจ้าเงินจ้าพ่อแม่พี่น้องเอาเงินมาได้จ้าไปจ้าวิ่งโปรยไปเรื่อยจ้า
เอาเงินมาให้จ้า เอาเงินมาให้จ้า
ว้าวไปทางไหนจะโดนโอ้ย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 ก็แจกตังค์อยู่ อ้าวดาวหน้าแจกตังค์หน่อยนะ
แจกตังค์อยู่เนี่ยแจกตังค์อยู
ดี
่ ตายอีกแล้วบังกูดูทรงเนี่ย
มันยิงกันเองไงมันยิงกันเองเราไปลงไกลๆเลยมันยิงกันเองแน่นอนเห็นไหม
ไปได้แค่ไหนอะมันได้ปืนตรงนี้
นี่ไงบนบ้านนี้ได้เนี่ย แอบหลังต้นไม้ไว้ต้นมะพร้าวเนี่ย
แอบแล้วมึงเอาปืนไหนยิงมันอะ
ยาฮูยิงใครยาฮูเข้าบ้านเลยยาฮู มีคนที่บ้านพี่ไหมไม่มีใช่ไหมไปฟาร์มต่อนะ
ไม่มีแต่กำลังจะมี โอ้ทำไมมันไม่ให้กระเป๋ากู
มันไม่ยิงกันเลยอ่ะ ทำไมมันไม่ยิงกันเลยอ่ะ พิมเรียกนะพิมโดนเอ้ยพี่โดนขวาโดน
กูเกือบตายเลย
โอเคสวย เจ้าด่านเป็นพอดี จุ่มว่ะ จุ่มว่ะ จุ่มว่ะจุ่มว่ะวิ่งนิวจุ่มว่ะจุ่มว่ะจุ่มว่ะ
จูโปแมวอฟอฟอฟอ
จุ่มว่ะจุ่มว่ะจุ่มว่ะ พอที่พี่โบซ่าตึงนะจอนไม่มีเสียอะ ก็จอร์จเก่งอยู่แล้วไงพี่ก็ดูพี่ก็จะแบบว่าจอร์จมันตึงอยู่แล้วอะครับ
โอมา
เดี๋ยวพี่ไปตายก็ดูพี่ไปตายพี่ก็ดู
โอมา แดงแป๊ดไปดิมึงรู้จักปะ
โอ้ว้าวพี่อยู่ไวแล้ว
โปรยเงินไปเก็บของอะรู้จักปะ
จอร์จโจซองใหม่
เอาไป ฆ่าตายแล้วกัน
ลืมใจอีกแล้ว ว้า
ฆ่าซีเบ้งเท่งอะ
แต่ตาหน้าใส่ซองใหม่ซองพวงใหม่ซองพวงใหม่เข้ามานะ
ฆ่าซีเบ้งเท่งอะแดงแป๊ดอะรู้จักปะ ฆ่าซีเบ้งเท่งเถ่งทึงอะ
อันนี้พี่ดู300 400คนด้วยนะครับ
ฆ่าซีเบ้งเท่งเถ่งทึงไอ้น้อง ฆ่าตายอะครับ
พิมพ์ท่าไม่ไงท่าไม่ไงท่าไม่ไงเราไม่ใช้เลยเนี่ยท่าไม่อ่ะ
ถ้ากูโปรยไปแล้วไงเมื่อกี้เนี่ย
ใช่เหรอ
ใช่ ให้มันแบบอิ่มๆไปเลย
โอ้ยทานเลย
โปรยทานโปรยทานไงงั้นก็ตายไงตายก็ต้องโปรยทานไง
<laughs>
<laughs>
ไปครับวิ่งไปหาพี่มันดีกว่าแต่เหมือนวิ่งกันตุ้งหญ้าดาวเรเดอร์ไป พี่เราวิ่งอย่างนี้ตลอดทั้งเกมไม่ล่ะสนใจไม่ล่ะตาหน้าแล้วตานี้อ่ะ อ้าวมันได้ไม่นานใช่ป่ะ
ก็ตายโหงดิครับน้องมันได้มึงต้องห้ามกดวิ่งมึงต้องกดเดิน
ไม่มันหมดเหมือนกันกดเดินไปเรื่อยมันก็หมดแล้ว
ใช่เหรอ
มันหมดเวลาได้ เกมนี้แบกพี่เอ็มหน่อยจ๊อดสวัสดีครับพี่ดวงดาวลอยฟ้าด้วยสวัสดีครับ ใครจะนอนบอกนะจะได้แบบว่าหอมตูดหนึ่งที
ไป
<laughs> เอาอะไรอะพี่เอ็มไปด้วยไปด้วยนี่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 ไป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  นี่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 
ปล่อยเงินปล่อยเงินปล่อยเงิน
โปรยไปเรื่อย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 
แจกทานแจกทาน แจกทานแจกทาน
เเก็บกระสุนลูกซองก่อน เฮ้ยพี่เรายิงที่ไหนได้เดี๋ยวรอพี่คนดูเราวิ่งไปอย่างนี้ตลอดเลยดีกว่านะ
แจกทานแจกทาน
จะถึงไหมเนี่ยวันเนี้ยดูตรงแล้ววะ
ไม่เสียแรงที่มีลูกศิษย์แบบจ๊อดว่าง่ายสอนง่าย
อุ้ย
ใครบอกวะ
แน่นอนเก่งด้วยครับ
ใครเป็นคนบอก
น่ารักด้วยครับ ต้องตีแบบจ๊อดอะหายากนะเนี่ยดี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  เออวิ่งอย่างนี้นะเกมนะ
ไอ้ลูกศิษย์ ไหนไม่เห็นหลุดเลยยอด
แต่ เออว่ะไม่หลุดหรอเมื่อกี้ทำไมมันหลุดอ่ะ
มึงกดกระโดดหรือมึงกดเปลี่ยนปืนหรือมึงกดอะไรทักอย่างอ่ะ
เออใช่
ไอ้ควายกูก็กดอยู่วันนั้นกูก็กดไม่หลุด วิ่งมาเร็วๆดิ
เปรี้ยวมันไม่ได้แค่นี้
โอ้ยมึงก็กดวิ่งธรรมดาก็วิ่งมาให้ทันกูสิ
ดีไง เงินครับเงินจ้าเงินมาแล้วเงินมาแล้วขอร่ำรวยขอร่ำรวย
เอาเงินมาให้จ้า ไอ้จ๊อดมึงไม่เปลี่ยนเป็นหมัดเลยควายมึงจะได้วิ่งเร็วๆเปลี่ยนเป็นหมัดดิ
อะไรนะ <laughs> โอเค
เออแล้วก็กดเดินแล้วก็กดท่า
กดเดินไงเดิน
มึงไปถือปืน
อ๋อ
แล้วก็กดอย่างเงี้ยเออมันก็เร็วขึ้น
เอา
กูก็งงว่าทำไมกูวิ่งแซงมึงตลอดเลยวะ
เงินจ้าเงินจ้าเงินจ้าพ่อแม่พี่น้องเอาเงินมาใจจ้าเอาเงินมาเจกจ้าคนละ 5,000 ครับ
เอาเงินมาให้จ้า เอาเงินมาให้จ้า พี่ไก่จ๊อดถูกหวยพี่ไก่จ๊อดถูกหวยครับน้อง
ได้เอาเงินไม่จ้าเอาเงินไม่จ้าคนละครึ่งจ้า
ใครอยาก ได้เงินไปเติมเพชรครับนี่วิ่งมาเก็บเลย
นี่เอาไปเลย20คนละ20คนละ 50ก็ได้จ้า
เอาไปคนละ 20 เก็บเร็วก็ได้เยอะครับได้เป็นพันเลยครับ
เออจะโดนยิงกันตายไหมจ้าดูดิจ้า
นี่แบงค์ดอลลาร์นะทุกคนต้องเอาไปแลกธนาคารก่อนนะ
โอเคจ้า
นี่
ไปจ้าวิ่งโปรยไปเรื่อยจ้า เรามาแจกเงินในเมืองนี้จ้า ข้างหน้ามีตัวจ้าเก็บกระเป๋าเงินก่อนยิงก่อนจ้า
มาจ้า
เอา ยิงเสร็จโปรยต่อโปรยต่อจ้าโปรยต่อ
โอ้ยต่อจ้า
โปรยต่อจ้าดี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 โปรยจ้า
ใครได้ตามไปเติมเพชรครับเข้าเกมมาเอาเลยครับนี่โปรยไก่จ๊อดสองคนนี่
โปรยเงินจ้า
นี่มาเอาเลย
เอามาจ้า เอาเงินมาจ้า
ถูกรางวัลที่หนึ่งใช่ไหมใช่พี่ถูกรางวัลที่หนึ่ง 50 ใบ้
โอ ว้าวใบละ40จ้าไป
นี่เอาไปเลย
ไม่ต้องเก็บของด้วยครับเก็บของแค่วิ่งอ้าวทำไมมันหายอ่ะ ไปจ้าไปจ้า
มึงก็อยากกดเก็บดิมึงก็ให้มันแค่ดูดว่าไง
ไม่เก็บเลย ไม่เก็บเลยเมื่อกี้มันเก็บเอง ไปจ้า
มาดิเอาไปดิ
มันจะตายทั้งที่แล้ววะจ้าตรงไหนบ้างอ่ะ
เอาไปเลย อาเดเดเด อาเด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 อาเดเดเดเอาเงินไปเลย
ต้องใส่ดนตรีอะไรต้องใส่ดนตรีอันนี้พี่ก็ดูใส่ดนตรีอะไรมันเข้ามาแบบว่าผมวิ่งในทุ่งหญ้าลาเวนเดอร์อ่ะดนตรี เจ้าตู้ไว้เจ๊กทาน
เรา เดี๋ยวจะไปตามไปเก็บครับโอเคครับมาตามมาเก็บเลยพี่ถูกรางวัลที่1 50ใบไก่จ๊อดแบ่งกันคนละครึ่งแล้วก็เนี่ยเอามาโปรยให้น้องๆ
นี่ครับ ไปมาเก็บนะมาเก็บนะดูดีๆนะทางไหนที่วิ่งมาเมื่อกี้อ่ะ
เอาไปเลย
ทำไมพี่เอ็มเยอะจังยังไม่หมดสักทีเนี่ยเยอะมากเลยนะ
อ้าวก็เงินเราเยอะเกินไปไง
โอเคเอาไปเจกเอาไปเจกเอาไปเจกเด้
เรานี่เราแจกไปละ20ไงมันชาติหน้าก็ไม่หมดอ่ะ
วิ่งทางถนนวิ่งทางถนนเนี่ยเราวิ่งแบบว่าวิ่งแจกเงิน
เอาไปเลยคนละ20 บาทเอาไปเลย
ไปเอาไปเลยเอาไปเลยเอาไปเลยจะดูว่าใครจะยิงเราหรือเปล่าเราจะดีขนาดนี้จะมีคนยิงเราไหมพี่เอ็ม
มันก็คงบอกว่าไอ้นี่รวยว่ะมันก็ไม่มีใครกล้ายิงอยู่แล้วไง
ไม่มีหรอก มันจะมีคนมาปล้นไง ถ้าคนยิงไม่กล้าเราได้แต่ว่าคนมาปล้นจะมาไม่นี่
มันไม่ปล้นครับ
ยิงไม่ต้องมาปล้นเราก็ได้นะมันเก็บวิ่งตามหลังแล้วก็เก็บเงินก็รวยเละ แจกคนละครึ่งตังอ่ะละตังไม่หมด
ไม่มีใครเอามาเอาตังค์เลยเหรอเดินมาเอาเก็บเงินได้นะ
ไม่มีใครมาเอาตังเลยว่ะพี่เอ็มดูดิ
เดินมาเก็บเงินได้นะครับน้องๆ
โอ้ไม่มีใครมาเอาตังเลยว่ะ
โอ้ย
โอ้ยพี่เอ็ม
เบื่อความรวยของตัวเองว่ะ
รวยจังเลยว่าชีวิตนี้น่ะ
เบื่อความรวยว่ะ
เฮ้ย โอ
อยากได้อะไรก็ซื้อเลยเนี่ยขนาดทิ้งแล้วอ่ะ
้ นี่ยังไม่หมดเลยพี่เอ็มได้ดูดินี่แบบว่านานแล้วเนี่ย
โอ้ยรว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 ย
พี่คุณบอกว่าโดนทนายส่องล่วงคู่ไม่มีเราเป็นคนดีใครจะมายิงเรา
ไม่มีครับ เราสายเงินขนาดนี้มันยิงได้ไง
เราวิ่งไปตามทางเราวิ่งก็เจกเงินตามทางใครจะมากล้ายิงเราเห็นปะล่ะ
นี่
แล้วเราจะไม่ยิงใครก่อนด้วยนอกจากเขาไปยิงเราก่อน
นี่ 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 ใช่
ปืนเราไม่ไว้ป้องกันตัวไม่ไว้แบบว่าทำร้ายใครจ้า
นี่นี่เอาไปเลย
เอาไปเอาไปเอาไป
ตอนนี้เปลี่ยนเป็นแบงค์พันแล้วนะเพราะว่าแบงค์20มันช้า
พี่มาแบงค์อะไรนะ
แบงค์พัน
แบงค์พันเลยเหรอโอเคโอเคจะแบงค์พันแล้วกัน
เปลี่ยนเป็นแบงค์พันเลย นี่พวกพี่ไก่จ๊อดโปรยแบงค์พันแล้วนะ
โอ้เมื่อไหร่จะหมดเนี่ยโอ้ย
โปรยแบงค์พันแล้วนะ
โอ้ยโอ้ยวิ่งไม่ได้วิ่งไม่ได้
ไม่มีใครมาเก็บตังค์เลยเหรอ
โอ้ไม่มีใครมาเอาตังค์เลย
จะไม่เป็นไรก็ปล่อยมันปลิวไปเป็นขยะเลยแล้วกัน
ถ้าฝนตกนี่แบบว่าเจ๊ไปเลย
อันไหนที่ พี่ทิ้งไปแล้วอ่ะอันไหนที่พี่ทิ้งไปแล้วพี่จะไม่เก็บมาใช้ครับ
อ้าว หาย
อันไหนที่พี่เก็บไปแล้วพี่จะไม่เก็บมาใช้นะครับน้องๆ แล้วไม่มีใครยิงด้วยนะปัญหา
ไม่ได้ เฮ้ยหรือว่าเราแจกตังค์แล้วคนมันไม่ยิงเราพี่เอ็ม
เออ
ไปพี่มาข้างล่างในเมืองดีกว่าเข้าไปเมืองดีกว่าผมมีคนแบบว่าอยากได้เงินในคนในเมืองพี่เอ็ม
คนในเมืองมีใครลากจนไหมครับมาเอาตังค์ได้เลย
มีใครอยากได้แบบว่านี่ไงบ้านนี้บ้านนี้ไม่มีประตูพี่เอ็มซื้อประตูให้เขา
ก็นี่ไงก็ให้เงินเนี่ยเอาไปโปรยในบ้านก่อนไปเอาไปโปรยในบ้านนะ
เนี่ยเอาเงินไปบนในบ้านเอาไปทำประตูนะหน้าต่างด้วย
เอาไปทำประตูนะเอาไปทำประตูนะเอาไปทำประตูกับหน้าต่างนะ
ได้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 
นี่แจกให้แล้วนะ นี่นะ
ไปต่อครับไปต่อนี่เอาบ้านนี้บ้านนี้ไป
แจกให้หมดเลยนะ
นี่เอาบ้านนี้
เฮ้ยบ้านนี้ไม่มีหลังคาบ้านนี้ไม่มีหลังคา
อ้าวหลังคาไม่มี
แจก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 
โอเคเจนี่รถพังพี่
เอาเงินไปต่อเติมนะ
อันนี้เอาไปซื้อรถนะไปซื้อรถใหม่โอเค
เอาเงินไปต่อเติมนะเอาเงินไปต่อเติมนะเอาเงินไปต่อเติมเอาเงินไปต่อเติม
พี่ปั๊ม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 พังแล้วต้องซ่อมปั๊มเปล่า เอาเงินไปแจกปั๊มตัวนี้ปั๊มหน้าจอเนี่ยปั๊มมันพังแล้ว
ไหน เฮ้ยปั๊มน้ำมันหมดเลยปั๊มน้ำมันหมด
เอาไปซ่อมมาไปซ่อมนั่นน่ารัก นี่เอาไปซ่อมนะ
มีแต่ปั๊มแต่ไม่มีน้ำมันเอาไปซ่อมนะ
พี่เอ็มคิดดูดิเราวิ่งมาครึ่งแมปแล้วยังไม่เคยยิงเราเลยเดี๋ยวคนเลย 12 คนแล้วจะเพราะว่าเราทำบุญไง
เข้าใจไหม เออเนี่ย นี่
นี่เอาไปนะเอาไปเอาไปนะเอาไปนะตรงนี้เอาไปนะไม่อยากวิ่งขึ้นตรงนั้น
เอาไปแจก แจก แจกครับ
เราวิ่งขึ้นตรงนั้นมันหาย
แจก มันก็ลงเบาๆดิ
จะไม่เห็นพี่เอ็มโปรยเลยอะโปรยใหม่
นี่ไง
โอเค
เอา ไป
โอ้ยยิงผมทำไมผมมาโปรยตานพี่เอ็มมันยิงผมเอาไงดี
เออสมาแจกตังค์เนี่ยแจกตังค์อยู่เนี่ยแจกเอาแจกตังค์อยู่
โอ้ ยแจกตังค์อยู่เนี่ยโอ้ยพี่เอ็มมันยิงผมมา
ก็แจกตังค์อยู่เนี่ยเนี่ยเอาเป้าเนี่ยเอาเป้าเนี่ยเอาเป้าเอาเป้า
โอ้ ย
เอาไหม
พี่มันจะปล้นอันนี้ไม่เป็นโจร
เอาไปเป็นโจรเหรอ
ได้
เอางั้นก็เอามันเลยดิ
มันไม่โจร ตัวล่างอ่ะพี่เอ็ม โอ้โหพี่เอ็มตรงนู้นตรงนู้นพี่เอ็มระวังระวังโดนพี่โดนโดนสองทางของทาง อ้าวก็หัวนะก็หัวนะพี่เอ็มจอยวะเอาไม่ได้วะ เอาดิตาไปดิ ช่วยพี่เอ็มช่วยไหว
มาดิ
จะอ้อมเลยเหรอ อ้าวพี่เอ็มโอ้ยกำลังมีกำลังโอ้โหไม่ไหวไม่ทัน พี่กำลังระวังนะทางเดิมเลย กูด่าพี่โบยตาน เอ เป็นโจรเหรอ เด็กไปดิไปดันเต้มก่อนนะพี่จอร์จบ๊ายบาย ไม่นิวไม่เห็นกด
แจกตังค์อยู่นะ
ไม่นิวไม่เห็นกด supporter ให้จอยเลยอ่ะ
เขาแจกตังค์อยู่นะ ยังจะมายิงอีกเหรอไม่ให้ใจเราเลยอ่ะ
ไม่นิวดูๆนะจอยแกล้งพี่เอ็ม ปิดมาอย่างที่ว่าจอยแกล้งพี่เอ็มกลับไปเผาเสื้ออีกอะ โดนกระทืบตายเลยนะ
สาดแจกตังค์
มันยิงเราอ่ะโอ้ตาเจตังขนาดนั้นมันยิงเราไอ้พี่เอ็ม ไม่เห็นตัวมันทำจุดไหนกันล่ะ
แจกตังค์ต่อ <laughs> แจกตังค์แจกตังค์อ่ะ แจกตังค์แจกตังค์
เออเด็กตังเด็กตังต่อเด็กตังต่อ ยังเหลืออีกกินแล้วหมดแล้ว
น้องมึงเก็บมาทำไมล่ะมีดเนี่ย
ดี ดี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  ว้าวว้าวว้าวไปทางไหนจะโดนโอ้ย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 เขาแจกตังค์อยู่เห็นไหมเนี่ยโอ้ยยิงกันนะทางนั้นน่ะ เจ็บไหมล่ะ อ้าวดาวนะพิมต้องไปแจกตังค์มันก่อนพิมมาเล่นกับมันไปเลย แจกตังค์หน่อยนะก็แจกตังค์หน่อยนะไอ้ดีดีดี
แจกตังค์อยู่เนี่ยแจกตังค์อยู
ดีดีดีอ่ะ
่
เอาตังค์ไปกินเอาตังค์ไปกินนี่มีตังค์กินขนมเปล่า
นี่แจกตังค์อยู่นี่แจกตังค์อยู่นี่เอาไปดิเอาไป
ไปตังค์กินขนมหรือเปล่าโอ้มันปาระเบิดรัวเลยตอนนั้นน่ะจะยิงได้นะแต่จะไปยิง ไปตังค์มีตังค์หรือเปล่าไปตังค์แบบว่าปาขนมหรือเปล่า
แจกตังค์อยู่เนี่ย
ว้ายเบี้ยมันยิงเบี้ย
กูแจกตังค์อยู่ไอ้ควาย
ว้า
Kill.
มันแย่เบี้ยมันเอาเบี้ยว่ะมันเอาเบี้ยมันก็ดูต้องเตะตังค์ก่อนตังค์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 มันเอาเบี้ยมันเอาเบี้ยมันพี่ก็ดูดิ เออต้องเตะตังค์ก่อนเตะตังค์ก่อนนะ เป็นไงคนรวยธรรมดา
แจกตังค์เนี่ยแจกตังค์เนี่ย
เออ
แจกตังค์กับพี่รวยอะครับน้อง
ธรรมดา